ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับใน วันนี้นะครับช่องเกษตรเพื่อชีวิต นะครับกับคุณครูไพโรจน์นะครับวันนี้จะมาสาธิตในเรื่องของ สาธิตแล้วก็อธิบายพูดคุยกันในเรื่องของการตัดใบข้าวนะครับ ก็ตัดใบข้าว ซึ่งบางคนก็ บางคนบางท่านก็อาจจะตัดไปบ้างแล้วนะครับบางพื้นที่ บางคนก็อาจจะสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ น้ำยังไม่มาฝนยังไม่มานี่ตัดได้หรือยังหรืออะไรยังไงนะครับ ส่วนนาของผมแปลงนี้นะครับสิบไร่สิบไร่ ลงข้าวกขสิบห้าปลูกไปแล้วช่วงอายุสักประมาณหกสิบกว่าวันประมาณสองเดือนกว่าครับ สองเดือนกว่าๆก็มีหญ้าประมาณนี้ตามที่เห็นนะครับ ต้น พืชตระกูลกกนะครับบ้านผมเรียกว่าต้นต้นห้างก้าต้นห้างก้าผมว่าแล้วก็ต้นเนี้ย ต้นขี้อ้นแดงเนี่ยนะครับ ก็ก็มีมีปะปลายอยู่นะครับ เราก็จะมาตัดแต่งเพื่อ ให้พวกวัชพืชตัวนี้ รอรอน้ำฝนแล้วก็ พืชพวกนี้ก็ จะ เจริญเติบโตไม่ทันข้าวนะครับมันจะเจริญเติบโตช้ากว่าข้าวรอน้ำฝนถ้า นาผมแปลงนี้ถ้าฝนมาก็จะรับน้ำเต็มๆมาจากที่อื่นไหลมานะครับ ก็จะตัด ไว้เผื่อว่า ฝนมาก็จะพอดีประมาณนี้นะกะว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนต้นนี้ต้นเนี้ยต้นที่มันเขาเรียกว่าต้น ลังกาหรือว่าเป็นพืชตระกูลกกเนี่ยมันมันจะเจริญเติบโตมา ก็รอให้มันออกดอกก่อนนะครับตัวนี้ก็จังหวะพอดีแล้วแหละออกดอกหมดทุกก้าน นะพอเราตัดแล้วมันก็จะ น่าจะตายไปบางส่วนนะครับหรือถ้าฝน มาแล้วก็มีน้ำขัง มันก็จะตายไปนะครับ พวกพวกหญ้าต่างๆนะครับ ก็จะ ข้าวก็จะเจริญเติบโตขึ้น นะ ท่วม หญ้าพวกนี้ก็จะดูแลจัดการง่ายทีหลังนะครับเนี่ยแปลงนี้ตัดไปแล้วนะครับโดยใช้ ใบ ใบ ใบกลมๆนะครับใบที่เขาตัด หญ้าให้วัวให้ควายนะทั่วไปก็ให้ตามาตัดไปให้วัวให้ควายนะครับ แต่ก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีต้อง เอาใบ เขาเรียกว่าใบคอปเตอร์เนาะใบใบเหมือนใบเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมันจะไม่ค่อยตัดไปแล้วสามวัน สามวันมันก็ไม่ค่อย คือมันพูดถึงมันก็จะความคมมันจะไม่เหมือนใบใบที่เราทำ เพื่อเป็นใบคอปเตอร์เพื่อตัดโดยเฉพาะนะครับ ความคมของของของแผลนี่มันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าวขึ้นมา แล้วก็ความชื้นในดินด้วยนะครับส่วนประกอบหลายอย่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าตัดแล้วแต่ว่าถ้าเป็นใบกลมมันก็จะตัดแล้วก็จะมองดูเรียบกว่านี้นะครับ ก็จะเป็นระดับน้ำที่มัน อพอท่วมมามันก็จะพอดีแล้วก็อาจจะท่วม ต้นหญ้าต้นวัชพืชต่างๆที่มัน คุมข้าวอยู่นะครับต้นลังกาถ้าตัดไปแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับมันไม่ไม่ขึ้นนะครับ ไม่มีไม่เพราะว่ามันออกดอกหมดแล้ว แต่ว่าถ้าเหลือต้นเล็กๆขนาดนี้มันมันก็มันก็ขึ้นมามันก็ได้แค่นั้นแหละครับมันไม่มีใบมันก็จะ โดนน้ำ น้ำท่วม แล้วก็จะตายไปนะครับส่วนต้น ขี้อ้นแดงก็จะประมาณนี้ถ้าถ้าน้ำมานะครับถ้าน้ำไม่มาก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะแต่ว่า ตัวนี้ก็เราก็จำเป็นจะต้องตัดเพราะว่าอายุของ ข้าวกขสิบห้าในช่วงหกสิบ ถึงเจ็ดสิบวันหรือแปดสิบวันก็ตัดได้นะครับถ้าถ้ามันยังไม่กลม ต้นข้าวยังไม่กลมก็สามารถตัดได้นะครับ แต่ถ้ามันกลมแล้วก็ต้องตัดให้มันเลยข้อขึ้นไปนะครับ ให้เลยข้อตรงตรงตรงใบที่มัน แยกก้านออกนะครับก็ก็สามารถตัดได้แต่ว่าก็ตัดให้สูงขึ้นนะครับ เป็นการรักษา เขาเรียกว่าความถี่ความห่างของลำต้นหรือว่าให้อากาศมันเข้ามา แล้วก็ใบ ใบข้าวนั้นก็จะไม่ถี่มากเกินไปจะทำให้ อากาศ เข้าไป คือพูดง่ายๆคือคือต้นข้าวหายใจสะดวกขึ้นนะมันไม่แออัดมากเกินไปนะครับ นะ ส่วนมากก็ ก็จะตัดช่วงนี้นะครับถ้า ท่านใดที่มีอะไรสงสัยสอบถามเข้ามาหรือมีอะไรแนะนำนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ บางทีผมก็ ก็ตัดอย่างนี้ทุกปีแล้วก็ทำอย่างนี้ทุกปีแต่ว่าปีนี้มันยังไม่มีน้ำแค่นั้นเองนะครับก็ แต่ว่าดินมันชุ่มชื้นอยู่ก็จะตัดเพื่อรอ สำหรับอาทิตย์นี้นะ คาดการณ์ว่าน้ำฝนจะมาก็เลยจะพยายามตัด จะตัดตรงบริเวณพื้นที่ที่มัน เป็น ที่ลุ่มก่อนนะครับ ที่ลุ่มเพื่อรอน้ำเผื่อว่าต้นข้าวเจริญเติบโตขึ้นมามันก็จะพอดีน้ำประมาณนี้กะว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนใบที่จะใช้ในการตัด นะครับ ก็มีใบ ใบที่จะใช้ในการตัดผมใช้ใบ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ยี่สิบนิ้วนะครับใบยี่สิบนิ้ว ทำการเจียทำการ รับคมมาเรียบร้อยนะครับถ้าใบมันคมๆเนี่ยมันก็จะ เบาแรงของเครื่องนะครับเบาแรงแล้วก็ตัดได้เร็ว นะครับ ตัดได้เร็วแล้วก็ ความคมของใบมีดเนี่ยจะทำให้ต้นข้าวนะ เป็นแผลน้อยแล้วก็ทำให้มันเจริญไอตัวที่จะงอกออกมาก็เจริญเติบโตได้ดี นะครับตัวนี้มันก็จะมีใบกว้างกว่านี้ก็มีนะครับยี่สิบสี่นิ้วยี่สิบสองนิ้วแต่ผมใช้ยี่สิบนิ้วเพราะว่าบางทีมันกว้างมากเกินไปมันจะสั่นแล้วก็มันอาจจะทำให้ แรงของเครื่องมันเบาลงเพราะว่าเพราะว่าเครื่องของผมเป็นสองจังหวะ แล้วก็ คือมันมีใบนี้แล้วนะครับก็ทำมา สามใบ นะครับ ทำมาสามใบ ลักษณะนี้นะครับ ก็ คือบางคนอาจจะเอา ตะไบหรือว่าเครื่องเจียเจีย นะแต่ของผมนอกจากเจียแล้วก็ผมก็ เอา หินฝนมีดฝนอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันคมนะครับ ก็ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านนะครับ แต่ถ้าบางท่านใช้ใบกลมนะใบกลมลักษณะนี้ ตัวนี้ผมก็เอาใบ ใบที่มันติด ฟันเลื่อยนะมา มาประยุกต์ใช้เอาไว้ตัด หญ้าให้วัวให้ควายนะครับแล้วแต่ประยุกต์ใช้ประหยัดมากได้มากที่สุดยิ่งดีนะครับเกษตรกรทุกวันนี้ นะรู้จักประยุกต์ใช้ของใช้มีประโยชน์นะครับ บาง พื้นที่ก็อาจจะมีอุปกรณ์ที่มันเพียงพอต่อการใช้งาน นะครับ ก็คืออาจจะซื้อได้ถูกประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ใช้ของเก่านะแถวบ้านผมมันก็ไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากก็สั่งซื้อแล้วก็ซื้อมาก็ใช้เกิดประโยชน์ใบนี้ผม ใช้มาสามปีแล้วนะครับ ใบเนี้ยนะครับ ก็ตรงไหนที่มัน บิดมัน เอ่อมันไม่คมก็ ดัดแปลงปรับปรุงเอาเองนะครับเกษตรกรต้องรู้จักวิธีการดัดแปลงปรับปรุงอุปกรณ์นำมาใช้เทคโนโลยีนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ นะครับพื้นที่ ก็ประมาณนู้นแหละครับถึงนู่นบ้านหลังนู้นแหละครับสิบไร่ ก็ตัดไปแล้ว ประมาณสองไร่นะครับตัดไปให้วัวให้ควาย นะครับพี่น้องคนไหน ไม่มีหญ้าให้วัวให้ควายก็ให้ตัดไปนะครับ ก็โดยใช้ใบที่ที่มันคมๆหน่อยนะครับ ส่วนมากผมก็จะตัด ประมาณนี้นะครับนี่คือกขสิบห้าแล้วก็ถ้าบางท่านที่ใช้ พันธุ์ข้าวกขร้อยห้า นะ ก็อาจจะตัดช้ากว่านี้หรือว่ารอน้ำฝนหรือว่ารอ ต้น <coughs> หญ้าต่างๆนี่ให้มัน ขึ้นมาให้มันให้มันแก่ก่อนนะครับ ถ้าตัดหญ้าแก่มันก็จะ งอกมาช้าข้าวเราก็จะขึ้นได้เร็วกว่าพอขึ้นได้เร็วมันก็จะทำให้ข้าวเราคลุมถ้าน้ำมาเราก็สามารถจัดการได้ง่าย อีกอย่างหนึ่งก็ บางทีถ้าแรงๆอย่างนี้ฝนไม่มาก็อาจจะทำให้เกิดเป็นเพลี้ยนะ เพลี้ย เพลี้ยลงบางพื้นที่ก็เกิดเพลี้ยลงก็สามารถตัดได้นะครับตัดให้มันงอกขึ้นมาใหม่ นะครับข้าว ประมาณนี้นะครับ ถ้า ใครมีอะไรสงสัยยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนะ หรือว่าติดต่อสอบถาม มีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรแนะนำหรือ อ อยากเข้ามาดูสัมผัสหรือ อ แลกเปลี่ยนความรู้นะครับก็เรียนเชิญได้นะครับ ที่ช่องแล้วก็คอมเมนต์มาอาจจะ มีสอบถามเบอร์โทรสอบถาม มี Facebook มี ไลน์ อะไรติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ได้เลยนะครับ พื้นที่ก็ สิบไร่ตัวนี้ก็จะประมาณ ประมาณแปด แปดแปลงเก้า เก้าแปลงเก้างานนะครับ ปีหน้าก็อาจจะลดลงมาอีกเพราะว่า พื้นที่มันเริ่มเสมอแล้ว พื้นที่เริ่มเสมอมันก็จัดการจัดการง่ายไม่อยากให้มัน แปลงเล็กเกินไปแปลงเล็กเกินไปมันก็ เวลารถเกี่ยวมาลงหรือว่า พื้นที่ที่มันเสมอแล้วก็ทำแปลงใหญ่ๆมันก็จะไม่ได้เสียพื้นที่ที่จะทำคันนานะครับ ก็ พบปะพูดคุยกับ ท่านผู้ชมนะ เพียงเท่านี้นะครับ เวลาสักประมาณ สิบนาทีนี่ก็คงพอดีนะครับสิบกว่านาทีนะครับถ้ายาวมากเกินไปก็คนฟังก็รำคาญเนาะ ถ้า ท่านใด ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ ทางช่องด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ ผมได้ทำคลิปแล้วก็หรือว่า หาข้อมูลดีๆมามาให้ท่าน ได้รับชมนะครับเกี่ยวกับเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ก็เราใช้ชีวิตอยู่กับการเกษตรนะก็เลยตั้งชื่อช่องว่า เกษตรเพื่อชีวิตนะครับตอนนี้ก็ในเรื่องของการทำนากับ ทำมันสำปะหลังส่วนมากนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเรื่องสัตว์เรื่อง การเลี้ยงสัตว์อื่นๆก็จะมีเพิ่มเข้ามานะครับ ช่วงนี้เกษตรกรก็คนเลี้ยงวัวก็ได้เฮกันหน่อยนะครับใครมีวัวสวยๆงามๆก็ราคาขึ้นราคาสูงนะครับ ก็ ดีใจด้วยกับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยง โคกระบือนะครับ ราคาขึ้นนะ ก็ คนที่เลี้ยงก็ ยินดีกับท่านด้วยนะครับ ถ้าราคาแพงก็รีบ ขายหรือว่า ได้กำไรก็ รีบ เก็บเกี่ยวกำไรกันนะครับเพื่อนำมา หมุนเวียนเป็นทุนกันต่อไปนะครับ แปลงนี้ก็ถ้าตัดหลังจากตัดเสร็จผมก็จะ เอา ปุ๋ยมาลงแล้วแหละถ้ามีน้ำนะครับ ปุ๋ยมาลงรอบแรกนะครับ ไม่รู้ว่าสูตรไหนเดี๋ยวคอยดูกัน นะครับตาม ที่ผมใช้นะส่วนมากก็จะยืนพื้น เอ็น พี เค ที่มัน ที่มีไนโตรเจนเพิ่ม กว่ามากกว่าเพื่อนหน่อยนะครับในรอบแรกนะครับ มีหลายสูตรนะก็เอาไปใช้ ให้มันเกิดประโยชน์นะครับบางทีบางพื้นที่มันไม่เหมือนกัน พื้นที่ที่ใช้ประโยชน์ จากปุ๋ย หรือว่าดินที่ กิน ปุ๋ยไว้มากมีปุ๋ยมีอะไรก็ อาจจะมีไม่เท่ากันนะก็ อาจจะใช้ปุ๋ยไม่เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะ เลือกใช้เพราะว่านาของเราเราทำอยู่ทุกปีน่าจะรู้แล้วแหละนะครับว่าน้ำมาช่วงไหนน้ำ ตรงไหนมีตรงไหนไม่มีเวลาฝนตกมาตรงไหนสูงตรงไหนต่ำอะไรยังไงนะครับปุ๋ยไม่มี แล้วก็ ดินตรงไหนที่มัน ไม่มีคุณภาพหรือว่าขาดความอุดมสมบูรณ์จะปรับปรุงตรงไหนนะครับนั่นคือเกษตรกร ท่านทำมาทุกทุกปีหรือที่นาของตัวเองก็จะรู้นะครับ ครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ รบกวนท่านกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe นะกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดติดตามนะในช่อง YouTube เกษตรเพื่อชีวิตนะครับ กับคุณครูไพโรจน์นะในเพจ แล้วก็ ช่อง YouTube ไพโรจน์ ที เอ็น แอล Group นะครับ ในสาระของเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ สวัสดีครับ